สวัสดีครับ ชาว วี เอส เอ็ม สามหกห้า ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับ พี่วิโรจน์แห่ง วี เอส เอ็ม สามหกห้า ดอท คอม นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามสิบสาม เราจะมีหัวข้อที่น่าสนใจในเรื่องของ Cloudflare นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบในเว็บไซต์บนเว็บไซต์บนโลกอินเทอร์เน็ตของเว็บไซต์ของเราเอง แล้วก็ถ้าฟังวันนี้ก็จะรู้เลยว่าครับว่าการโจมตีแบบ DDoS เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ service ของ Cloudflare เนี่ยจะช่วยปกป้องอย่างไรบ้างนะครับนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันประเด็นนี้เลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ หน้านี้ก็เป็นอธิบายนะครับว่า Cloudflare เนี่ยเขาเองเขามีการป้องกันได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที บี พี เอส นะครับ เป็นหน่วยตัวนี้นะครับ ป้องกันการโจมตีได้ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีการตั้ง node ต่างๆ ก็จะวางไว้ที่ประเทศต่างๆ ตามทั่วโลกเลย ส่วนในไทยเองก็จะมีวางไว้ที่ Data Center ใหญ่ๆ ของ Provider ทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็น Justel ดี แท็ก ที โอ ที เอ ไอ เอส True ซี เอส Log Info หรือว่า Cat Telecom หรือ เอ็น ที นั่นเอง ซึ่ง service ต่างๆ เราเนี่ยถ้าใช้อินเทอร์เน็ตของรายไหนอยู่เนี่ยเข้าได้เร็วแน่นอน ในส่วนนี้เนี่ยก็ยังป้องกันการโจมตีได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที บี พี เอส นะครับ แล้วก็ยังมี สองร้อยแปดสิบห้า ประเทศทั่วโลกที่ได้ไปจัดตั้งไว้ แล้วก็บล็อกตัว threat ที่เป็นต่อวันเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ B นะครับ ก็คือหน่วยใหญ่กว่า Peta อีกตัว Cloudflare เองนะครับ ก็เป็นเรื่องของการจัดอันดับโดย Forrester Wave Cloudflare ก็อยู่อันดับต้นๆเลย การจัดอันดับเนี้ยจะอยู่ในหัวข้อที่เป็น DDoS Mitigation Solution นะครับ ก็คือเป็นผู้ให้บริการที่ป้องกันการโจมตี Cloudflare เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ติดอันดับ Leader ด้วยอันนี้ครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเป็น Leader ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยหัวข้อ Web Application Firewall หรือว่า WAF นั่นเอง ซึ่ง Customer Choice ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็เลือกอีกเหมือนกันนะครับ ให้ Cloudflare เนี่ยเป็น ซี ดี เอ็น หรือว่า WAF พวก Web Application Firewall เนี่ยเป็นอันดับต้นๆ มาดูกันบ้างนะครับว่า Cloudflare ทำงานยังไง จากในรูปนะครับ Cloudflare เองมองเป็นเองเป็นกึ่งกลาง เชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้งานกับ web service ของเรา ซึ่งใน web service ของเราเนี่ยเราจะเป็น on premise ด้านขวาก็ได้ หรือจะอยู่บน Cloud Service ของผู้ให้บริการพวก Google Amazon Microsoft Azure เองนะครับ หรือว่าเป็น Software as a Service ที่เป็นเว็บแอปพลิเคชันต่างๆ หรือจะเป็น Hybrid Cloud Cloudflare เองสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้ตลอด มาทางด้านซ้ายนะครับ เวลาผู้ใช้งาน access เข้ามาเนี่ยก็จะใช้งานผ่าน Cloudflare ในเรื่องของพวกบอทที่ไม่ดีนะครับ Cloudflare เขาก็จะกรองไปให้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรา ในเรื่องของการโจมตี Cloudflare ก็ป้องกันก็drop packet ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการใช้งานจริง ๆ ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ access เข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์จะผ่าน Cloudflare ในการกรองเนื้อหา การเรียกใช้งานให้การใช้งานเนี่ยเชื่อมต่อกันเฉพาะจริง ๆ เท่านั้น และ Cloudflare เองก็ยังมี service ที่รองรับอยู่ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Firewall DDoS Protection หรือจะเป็น เอส เอส แอล พวก Rate Limit การทำ Load Balancing การทำ Caching นะครับ พวก Proxy Server หรือจะเป็นพวก Mobile App Optimization เรื่องของเวลาเรียกแพ็กเกจนะครับ ไม่ต้องเรียกไปที่ Mobile App โดยตรงแล้วก็มาเรียกงานผ่าน Cloudflare ได้เลย ยังมีเรื่องของ Anycast Network Always Online มี เอส แอล เอ ที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย มีในเรื่องของ Analytics ให้การทำ Report ต่างๆ มีเรื่องของ Virtual Backbone การทำ Network เสมือนนะครับ User สามารถใช้งานที่เป็น Network เดียวกับองค์กรได้เลย Cloudflare ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้ ไปดูในเรื่องของการทำงานต่อ Cloudflare เองป้องกันในเรื่องของ DDoS Protection ไม่ได้จำกัดที่ layer ใด layer หนึ่งเป็นพิเศษ แต่มีการทำงานที่ปกป้อง layer พิเศษกว่าเจ้าอื่น ก็มีตั้งแต่เรื่องของเว็บไซต์ที่เป็นพอร์ตพวก แปดสิบ หรือ แปดศูนย์แปดศูนย์ พวกเว็บต่างๆ อันนี้ก็เป็น web service ที่เป็น layer เจ็ดนี่ก็คือถ้ามีใคร access ด้วยสคริปต์แปลกๆ อะไรพวกนี้ Cloudflare drop ได้หมด แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Application DDoS Protection ที่ยังอยู่ใน layer สี่ ถ้าคุยถึงเรื่องพื้นฐาน โอ เอส ไอ Layer เนี่ยก็คือต้องมี หนึ่ง ใน เจ็ดเนี้แน่นอน ซึ่งการป้องกันแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละ layer เนี่ยถ้าในทางเทคนิคจะถือว่ายาก แต่ Cloudflare เนี่ยตอบโจทย์หมดในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของพวก ที ซี พี หรือพวก ยู ดี พี นะครับสามารถกำหนดพอร์ตต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆ ในเรื่องของ Network ก็เหมือนกันนะครับเราก็ยังมีในเรื่องของ Magic Transit ของ Cloudflare นะครับหรือในเรื่องของ Layer สาม ที่เป็นระดับ Network ก็ป้องกันในเรื่อง DDoS ที่มาระดับ Network มาดูกันนะครับว่า DDoS Attack เนี่ยมันมาจากอะไร เริ่มแรกเนี่ยครับมันคือ DOS Attack ก็คือ Deny of Service Attack อันนี้คือคำย่อของเขา จะเป็นการที่ผู้โจมตีใช้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับโจมตีไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ปลายทาง หรือว่ากลุ่มเป้าหมายเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แต่ถ้าเป็นลักษณะที่เป็น DDoS Attack จะเรียกว่า Distribute Deny of Service Attack ก็คือการใช้คำสั่งชุดเดียวเนี่ยครับไปให้เว็บเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ ที่หรือใช้ traffic นะครับไปที่ Target Server ก็คือเซิร์ฟเวอร์เป้าหมายปลายทาง อย่างสมมติว่าเขาอยากจะให้เว็บไซต์เนี่ยล่มเขาก็อัด traffic อัดคำสั่งจำนวนมากเลย เป็นมหาศาลนะครับ เป็นระดับ network ที่ระดับเทระดับที่อัดไปที่ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ปลายทาง ก็มีปัญหานะครับเข้าใช้งานไม่ได้ อันนี้แหละครับก็คือ DDoS Attack ผมให้ดูตัวอย่างอันนี้จากเว็บไซต์ Digital Attack Map เขาก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ระบุการโจมตีต่างๆ อันนี้ก็โชว์ให้ดูนะครับว่าในไทยแลนด์เองนะครับในรูปจะเห็นว่ามีจุดๆสีเหลืองๆอยู่แล้วดูครับ จุดๆสีเหลืองก็คือโจมตีในไทยกันเองเนี่ยนะครับ traffic วิ่งทั้งหมด แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้า นะครับเมกะบิต per sec นะครับ อันนี้เขาเป็นการบันทึกนะครับ ซึ่งในรูปเนี่ยก็จะมีพวกประเทศบราซิล ประเทศ อี คิว เอกวาดอร์นะครับ United States นะครับ ซึ่งประเทศต่างๆ เราเนี่ยเขามีโดนประจำอยู่แล้วนะครับ รวมถึงไทยด้วย แต่ในไทยเองก็อยู่ในบันทึกนะครับในวันที่ สิบหก เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยท่านเข้าไปดูได้นะครับว่าที่มันโดนโจมตีบ่อยๆเนี่ยที่เขาลง record เอาไว้เนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งการโจมตีมันก็มีหลากหลายเลยเป็นการยิงกันเองภายในวิ่งกันเองภายในหรือเป็นการยิงออกไปที่ต่างประเทศปลายทางอะไรเงี้ยครับมันก็มีทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจได้ไงว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราเว็บไซต์ของเราจะไม่โดนโจมตีในรูปแบบนี้เราก็ควรจะต้องมี service ที่ป้องกันเอาไว้ก่อนในเรื่องของการใช้งานอย่างที่บอกครับว่า Client นะครับก็วิ่งผ่าน Cloudflare แล้วก็ไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ปลายทางอีกทีหนึ่งซึ่งปลายทางเราก็ไม่ได้จำกัดนะครับว่าต้องเป็นอยู่ที่ไหนนะครับก็อย่างที่บอกมีทั้ง On-Prem Google Cloud Azure หรือ เอ ดับเบิลยู เอส สามารถใช้งานได้หมดทุกตัวซึ่งข้อดีที่ป้องกันการโจมตีแล้วมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ Cloudflare ช่วยนะครับก็คือทำให้เว็บไซต์เนี่ยเร็วขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อดีตัวหนึ่งเนาะซึ่งถามว่าการตรวจสอบหรือการดูเนี่ยว่าเว็บไซต์เราเนี่ยป้องกันการโจมตีหรือยังเนี่ยนะครับเราก็มีวิธีง่ายๆนะครับเข้าไปที่เช็คเว็บไซต์นะครับเวลาประเทศต่างๆเหล่านี้เรียกเข้ามาเนี่ยจะตอบไม่เหมือนกันซึ่งทางเว็บไซต์ที่ใช้บริการอยู่เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือมีหลายๆที่กระจายไปอยู่ทั่วโลกทำให้แต่ละที่ทั่วโลกเนี่ยเข้าใช้งาน ไอ พี ที่ได้เนี่ยจะไม่เหมือนกันและป้องกันการโจมตีได้ด้วยผมสรุปข้อดีในการใช้ Cloudflare นะครับว่ามีแล้วดียังไงหนึ่งนะครับเข้าเว็บไซต์เร็วขึ้นนะครับมี ซี ดี เอ็น ก็คือมี Content Delivery Network อ่าอย่างที่บอกนะมี node กระจายอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกแล้วเราสามารถเข้าใช้งานจากไหนเนี่ยก็จะไปที่นั่นเร็วที่สุดนั่นเองนะครับข้อดีถัดมานะครับก็คือป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบรองรับได้ถึง สองร้อย ที บี พี เอส สูงที่สุดในโลกนะปัจจุบันก็ Cloudflare เองก็รองรับการโจมตีที่ลักษณะ DDoS เนี่ยครับป้องกัน traffic เนี่ยอัดเข้ามาหนึ่งจิกสองจิกสามจิกอะไรเงี้ยครับสบายที่เป็น volume attack ถ้ามาเยอะจริงๆนะระดับสองร้อยเนี่ยรองรับอยู่แน่นอนมี ดี เอ็น เอส ที่เร็วที่สุดที่ใช้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การใช้งาน ดี เอ็น เอส ก็เหมือนกับการเรียกใช้เว็บอย่างที่บอกครับ ดี เอ็น เอส Server เนี่ยมันเป็นตัวเก็บชื่อนะครับเวลาเราเรียกผ่านเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะต้องวิ่งไปที่ ดี เอ็น เอส ก่อนเพื่อจะตอบกลับมาว่าเว็บไซต์ที่เราเรียกเนี่ยเป็น ไอ พี อะไรถ้าเว็บไซต์ตัวนั้นตายช้าหรือไม่ทำงานมันก็ไม่ตอบถูกไหมฮะเราก็ทำงานเข้าช้าอีกทำงานไม่ได้อีกตอบกลับเข้าเว็บไซต์ไม่ได้เพราะฉะนั้นเองถ้า ดี เอ็น เอส ใช้ของ Cloudflare แล้วเนี่ยเขาก็มีกระจายอยู่ทั่วโลก Service ดี เอ็น เอส ก็สามารถตอบกลับได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นทำงานเนี่ยเราเรียกเข้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะเร็วที่สุดเหมือนกันข้อดีตัวที่สี่นะครับใช้งาน China Network ได้อย่างที่บอกว่าจีนเป็นประเทศปิดก็คืออินเทอร์เน็ตของเขาเนี่ยจะผ่าน Single Gateway ซึ่งถ้าเป็นเว็บไซต์ใดๆก็แล้วแต่ถ้าไม่มีการอนุญาตเนี่ยก็คือจะปิดจะบล็อกจากรัฐบาลทั้งหมดนะครับซึ่งทาง Cloudflare เองนะครับก็มีตัว Network ที่ต่อผ่าน China Network อยู่แล้วลงทะเบียนกับรัฐบาลจีนเรียบร้อยนะครับท่านใดที่อยากให้เว็บไซต์เข้าประเทศจีนได้อย่างง่ายนะครับก็ใช้งานบน Cloudflare ก็สามารถใช้งาน China Network ได้เลยข้อดีนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ Manage ผ่านเบราว์เซอร์ไม่ต้องติดตั้ง agent ใดๆเวลาเราใช้งาน Cloudflare นะครับ เราก็เพียงแค่ config แค่นั้นเองในการที่ว่าจะใช้ใช้งานจะมี service อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บน Cloudflare นะครับ สามารถ config ผ่านเบราว์เซอร์ได้เลย อันนี้ก็เป็นข้อดีของระบบ Cloudflare ที่เป็นแพลตฟอร์ม